มาเดินเล่นชมวิวทิวทัศน์บนภูเขากันค่ะ นี่ก็จะเป็นลูกชายของนานะคะ แล้วก็พ่อของเขานะคะ ตอนนี้เราก็กำลังเดินเล่นนะคะ ชมวิวทิวทัศน์สวยงามบนภูเขากันนะคะ อากาศดีมากเลยค่ะ
Coming.
นี่ค่ะ วิวบนภูเขานะคะ เราก็จะเห็นว่ามีหิมะนะคะ เกาะบนภูเขาอยู่นะคะ เพราะว่าอากาศบนนี้ค่อนข้างเย็นนะคะ ก็เลยทำให้หิมะไม่ยังไม่ละลายนะคะ เราก็จะเห็นว่าก้อนเมฆนะคะ หนามากเลย แต่วิวทิวทัศน์แล้วก็บรรยากาศบนนี้คือสวยงามค่ะ เย็นสบายสดชื่นนะคะ นี่ค่ะ เขียวขจีค่ะ เราก็ได้เห็นรูปทรงนะคะ ต่างๆของภูเขานะคะ ไม่ว่าจะเป็นขนาดเล็กขนาดใหญ่นะคะ มีรูปร่างที่แตกต่างกันไปนะคะ แล้วก็ได้เห็นลวดลายของหินนะคะ ที่อยู่บนภูเขานะคะ ก็สวยงามไปอีกแบบค่ะ การได้ชมธรรมชาติที่สวยงามก็เป็นการผ่อนคลายสมองนะคะ ผ่อนคลายจิตใจได้ดีอีกแบบหนึ่งนะคะ มีความสุขในแบบของเรานะคะ อย่าพยายามเอาตัวเราไปเปรียบเทียบกับคนอื่นนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชมนะคะ